สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ดูวันเวลาในการลง Windows นะครับ ครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับ อาทิเช่น CPU เท่าไหร่ RAM เท่าไหร่ Hard Disk เท่าไหร่ หรือว่าดูเวลาในการติดตั้ง Windows ล่าสุดนะครับ ซึ่งสามารถดูได้ทั้งในตัว Windows 7 นะครับ Windows 8.1 แล้วก็ Windows 10 นะครับ วิธีการดูนะครับเป็นวิธีการใช้ command นะครับ เป็น command แค่ 1 บรรทัดนะครับ ใช้คำสั่งคำว่า systeminfo นะครับ เมื่อเราพิมพ์คำสั่ง systeminfo มันก็จะ list รายการต่างๆของในตัวข้อมูลของตัว Windows ออกมาให้เราดูนะครับ วิธีการนั้นทำอย่างไรนะครับสำหรับตัว Windows นะครับ ก็ให้เราเปิดตัว Command Prompt ขึ้นมานะครับ โดยทำการกดปุ่ม Windows แล้วก็กดปุ่ม R พร้อมกันบนคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้นะครับมันจะเป็นกดปุ่ม Windows นะครับ บนคีย์บอร์ดแล้วกด R พร้อมกันนะครับ มันจะขึ้น Run มานะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า cmd นะครับ พอพิมพ์คำว่า cmd จากนั้นก็กด enter นะครับ หรือว่านะครับถ้าคนไม่อยากไวนะครับ อาจจะเข้าตามเมนูก็ได้นะครับ คลิกปุ่ม start นะครับ แล้ว all program นะครับ แล้วก็มาที่ accessory นะครับ แล้วก็เปิด command prompt นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับทำการพิมพ์ไปเลยนะครับ system นะครับ info นะครับ เมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยเสร็จแล้วกด enter นะครับ จากนั้นมันจะ loading พวกข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ Windows จะทำการโหลดพวก information ต่างๆ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้รอเห็นครับ ตอนนี้เมื่อเราโหลดขึ้นมาเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็เป็นชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าชื่อคอมพิวเตอร์อะไรนะครับ OS เป็น Windows 7 Enterprise นะครับ OS เวอร์ชันไหนนะครับ ส่วนวิธีการดูนะครับว่าติดตั้ง Windows ไปเมื่อวันไหนนะครับ ก็ให้ดูที่เป็น Original Install Date นะครับ ซึ่งผมติดตั้งไปเมื่อวันที่ 14 เดือน 2 ปี 2014 นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ตอนนี้วัน 2 เมษายน 2015 นะครับ วันนี้ผมติดตั้ง Windows ครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ปีกว่าๆนะครับ จากนั้นก็เราก็สามารถดูได้นะครับ System ตัวนี้นะใช้เมนบอร์ดของตัว ASUS นะครับ ตัว Windows ใช้เป็น 64 นะครับ Processor นะครับ พวกนี้ RAM ก็สามารถดูได้นะครับ ที่ในช่อง Total Physical Memory RAM ก็ของผมมันจะเป็นหน่วยเมกก็คือ อันนี้จะเป็น 16 จิกนะครับ RAM เครื่องผมนะครับ อันนี้ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ ก็วันนี้นะครับขอจบวิธีการใช้คำสั่ง Systeminfo เพื่อดูตัว Information ต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆของตัว Windows นะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ